สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกาโนล่ากันนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ในกระทะเนี่ยก็จะเป็นข้าวโอ๊ตชนิดเม็ดรีดแบนนะคะ ก็หาได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ ก็อยู่ที่ ถุงละประมาณ 47 บาท 40 กว่าๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเกรดคูเวเจอร์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นธัญพืช เราอยากกินธัญพืชแบบไหนก็คือเลือกใส่ไปได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นชินนามอนนะคะ จะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวโอ๊ตเอามาคั่วในกระทะนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็คือคั่วเพื่อไล่ความชื้นออกแค่นั้นเองในการทำกาโนล่านะคะ อันนี้ก็คือคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้กลิ่นหอม ของตัวข้าวโอ๊ตนะคะ มันจะรสชาติเหมือน ไม่ใช่รสชาติ กลิ่นเหมือนข้าวโพดคั่ว ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าเราคั่วจน เราได้กลิ่นแบบนั้นเนี่ยก็ ให้ยกขึ้นแล้วก็คือพอได้เลย อันนี้ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็ใช้ความแรงไฟที่ ในคลิปก็คือ สูงสุดเลยนะคะ นี่ก็คือคั่วไปเรื่อยๆ ไม่ได้บอกปริมาณสัดส่วนช็อกโกแลตแล้วก็ข้าวโอ๊ตที่แน่นอนนะคะ คืออยากกินเท่าไหร่ก็คือใส่ไปเลย ช็อกโกแลตเนี่ยถ้าใส่มาก ก็คือจะเป็นกราโนล่าหวานมาก แค่นั้นเองค่ะ ชอบหวานน้อยก็คือใส่น้อย ชอบหวานมากก็คือใส่มาก ที่เลือกช็อกโกแลตคูเวเจอร์อันนี้ของเราเลือกที่ 60 หรือ 75% เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือคั่วไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็คั่วมาได้สักประมาณ3นาทีกว่าๆแล้วนะคะ ก็จะได้กลิ่นคล้ายๆเหมือนข้าวโพดคั่วค่ะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มตั้งน้ำ เพื่อที่จะละลายช็อกโกแลตนะคะ ก็ใช้วิธี ใช้น้ำล่อนะคะ เพราะว่าไม่งั้นช็อกโกแลตมันจะไหม้นะคะ ถ้าเราเทไปเลย อันนี้ก็ ค่อยๆละลายไปจนกว่าช็อกโกแลตจะเป็นเนื้อเหลวๆอะค่ะ แต่ก็ต้องหมั่นคอยคนด้วยนะคะ หรือใครจะสะดวกละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟก็ได้นะคะ อันนี้ใช้วิธีตั้งเตาเอา ถ้าใช้ในไมโครเวฟก็ดีค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน ถ้าใครใช้เป็นไวท์ช็อกโกแลตก็สามารถใส่กับ ผงมัทฉะชาเขียวได้นะคะ ก็จะเป็นกราโนล่ารสชาเขียว หรือใครที่กลัวอ้วนแบบ รู้สึกอยากได้ความหอมของน้ำผึ้งจะใส่เป็นกลิ่นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เข้าไปก็ทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น อันนี้ก็คือยกออก อันนี้ปิดเตาแล้วนะคะ ปิดเตา ทีนี้ก็เทข้าวโอ๊ต ค่อยๆเทลงไปนะคะ จริงๆชามผสมมันเล็กไปหน่อยแต่ว่าก็คือใช้ได้เหมือนกัน ขี้เกียจเปลี่ยน อันนี้ข้าวโอ๊ตอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ 500 กรัม แต่ช็อกโกแลต อันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะก่อนทำไม่ได้ชั่งเอาไว้ ทีนี้ก็มาคนค่ะ คนให้ช็อกโกแลตเนี่ยมันเคลือบไปตัวข้าวโอ๊ตนะคะ คนจนกว่าจะเข้ากันเลยค่ะ ตอนที่คนพอข้าวโอ๊ตเจอกับช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะมีความหนืดนิดหน่อยนะคะ คือ ถ้าเราคลุกไม่ทั่วเนี่ยช็อกโกแลตมันก็จะเคลือบไม่ค่อยทั่วข้าวโอ๊ต แต่ว่า อันนี้ที่ทำเนี่ยอาจจะช้าไปนิดนึงเพราะว่ากะละมังเล็กนะคะ นี่ต้องขอโทษด้วย ทำทีนึงก็คือทำทานได้หลายวันเลยค่ะ ตอนที่ช็อกโกแลตยังไม่แห้งเนี่ยเขาจะมีความแบบเหนียวเหนียว หยุ่นๆหน่อย แต่พอเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ก็จะมีความกรอบเลยค่ะ เหมือนกราโนล่าที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย ถ้าซื้อเขา ก็ เท่าไหร่ 450 กรัม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 139 บาทเนาะ อันนี้ทำเอง ซื้อข้าวโอ๊ตมาที่กิโลกรัมละ 69 บาท ช็อกโกแลตก็ไม่เท่าไหร่ ช็อกโกแลตประมาณถ้าหารเฉลี่ยแล้วก็ อยู่ที่ครั้งละประมาณ 60 บาท แล้วก็ธัญพืชก็นิดหน่อยค่ะ อยากกินอะไรก็คือเอามาใส่ ในคลิปเป็นเม็ดฟักทอง แอลมอนด์ แล้วก็ลูกเกด แต่ว่าเพิ่มชินนามอนเข้าไปเพื่อความหอม อาจจะเห็นว่ามันค่อนข้างเหมือนในห้างแล้วเห็นไหมคะ สีได้แล้ว เดี๋ยวคนต่ออีกนิดนึง อันนี้ก็คือใส่ชินนามอนนะคะ ชอบมาก ชอบกลิ่นก็คือใส่ได้เยอะ ได้เยอะเลยนะคะ แต่ข้อเสียของชินนามอนเวลาใส่กับกราโนล่าเนี่ยมันจะมีความฝาดเฝื่อนขม นิดหน่อย แล้วแต่ใครชอบมากก็คือใส่ไปได้เยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นธัญพืชนะคะ จะเปลี่ยนลูกเกดเป็นแคนเบอรี่ก็ได้ หรืออินทผลัมก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย ไว้ครั้งคลิปถัดไปจะมาสอนทำกราโนล่าคาราเมลนะคะ มีแค่เนยกับน้ำตาลก็คือใช้ได้เลย แต่ว่าคลิปนี้ก็คือเห็น ช็อกโกแลตนะเนาะ ก็เลยเอามาทำให้ดูกันก่อน รสชาติไม่ต่างจากของในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ อันนี้เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมเหมือนที่เขาขายกันในห้างเลย ขอบคุณที่ชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ